สบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเที่ยงฝนตกหมดคืนเมื่อคืนเลย บรรยากาศหนาฝนหมดคืนเลย คนก็ห้ามฐานว่าท่านได้กู้เขา มันแดดแดดมันแห้งแหละ คนทำแบบนี้แหละมันตากแดดมันแห้งๆนะแห้งดังกล้าได้ฐานฮะบ่แม่นว่ามันสิบ่ใหม่ได้ แบบมันแห้งนะป้าจะแห้งกล้าแห้งดังคักฐานนะ คักขนาดได้ บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยง บ่ได้เที่ยงแล้วบ่ายแล้วโอ้ยบ่ายแล้วว่าแต่เที่ยงบ่ได้เบิ่งโมง บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้ บรรยากาศ ถ่ายให้เบิ่งฝนตกครึมครึม แม่มอนก็จากเมื่อหาร้านก็เลยบ่ได้เมื่อฝนตกทางเปื้อน เมื่อเช้านี่ขายหน่อไม้ให้นางแอ เขามาแม่มอนอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่นบ่อยู่ไปตัดพื้น แม่มอนอยู่เทิงเฮือนเงียบอยู่เทิงเฮือน มาโกโก้มันเห่าว่าเห่าไผวะ ตัวเองก็เงียบบ่ปาก หาหลักหน่อไม้พี่น้อง อยากได้หน่อไม้มาหาหลักหน่อไม้หาซับหน่อไม้ แม่มอนจะส่องเบิ่งหน้าต่างแม่มอนนอนหน้าต่างเนาะอยู่หน้าต่างแม่มอนส่องเบิ่ง เพิ่นก็ย่างมาเลาะทางหลังบ้านนี่แหละ เพิ่นสิซับเอาหน่อไม้ในนี่แหละ แม่มอนเลยท่วง เอาอะไรแอมันคือเห็ดในนี่วะ คนบ่อยู่เฮือนแล้วมึงมาหาหลักกันในนี่บ่วะ บ่เลาะเบิ่งหน่อไม้ซื่อๆเพิ่นว่ามีบ่อยากซื้อเพิ่นว่าได้ เออมันคือบ่เอิ้นมึงเข้ามามันคือบ่เอิ้นคือเงียบตัวเองวะ เอิ้นแล้วว่าคันคนบ่อยู่มึงก็บ่ต้องเข้ามาแหละบ่ต้องเลาะแหละ คนบ่อยู่พอใครตู้เข้ามาแม่มอนต้องเฮ็ดมันถือบ่วะ ก็ต้องเอิ้นละว่าเอิ้นหาคนละว่าผู้เจ้าอยู่หรือบ่อยู่แม่มอนก็ว่านั่นนี่นะ เพิ่นก็อ้ามนะเขาก็อยากซื้อหน่อไม้มาแกง มึงอยากซื้อบ่กูสิซับให้วะ เออเขาซื้อ10,000เพิ่นว่าก็เลยซับให้เพิ่นสี่ยอด10,000พี่น้อง อันนี้แหละคันเฮาบ่อยู่เฮือนเลยก็ประตูบ่ได้ล็อกเนาะบ่ได้ล็อกกระแจคนบ่อยู่เลย เข้ามา เพิ่นเคยได้นางอันนี้เข้ามาไขตู้หยอกตู้เย็นเห็นของกินก็หลักเอาพริกปลาแดกเป็นนัวก็หลักเอาเลยพี่น้องเอ้ย เออนางอันนี้นะมีแต่เพิ่นนี่แหละผู้เดียวนี่แหละ นี่นี่นะ แต่ว่าไว้ใจบ่ได้สิได้บอกทะเบิ่นแหละคันเพิ่นออกไปหันไปนี่ให้เพิ่นล็อก หัวไว้โลดบ่ให้ นั่นหมายใครกระแจ นี่ก็ทะเบิ่นเพิ่นทางเลยเด้อพี่น้องหญ้านี่ เพิ่นทางแล้วเมื่อวานนี่ เพิ่นทางหญ้า เป็นแล้วทางออกเป็นแล้วนี่ มันแห้งจังสิฮุบจูบมันแห้งมันแดดแดดจังให้เพิ่นจูดกับเพิ่นอะไรเฮ็ดเวียกในเฮือนนี่แม่หมอนบ่ได้แตะต้องหยังดอก เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น เพิ่นทางตามคันคูนี่เพิ่นก็ทางนี่ ทางออก ไม้ก้อนนี้ยังอยู่สองหน่อ แตนหมดละ ทางเอา นี่ก็แม่มอนสิแกงปลาทูใส่หน่อสมเด้อพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยแล้วอันนี้ใส่ปลาแดกแป้งนัวยังเรียบร้อยไม่สมหัวขาวจะไข่ไปกูด ปรุงรสเรียบร้อย แกงปลาทู นี่ปลาทูแม่มอนสิแกงกันนะ เอ๊ะเอาลง แปดโต แกงเป็นโตแบบนี้ได้แม่มอนมักกินแกงเป็นโตแบบนี้ แซ่บๆแกงปลาทูนี่ นี่ก็ผักหอมข่อยสิใส่ต้นหอม หอมป้อมหอมเป บ่มีผักนางตู <laughs> ใส่แค่นี้ก็พอแซ่บแล้ว ถ่านข่อยก็ซ่อนขึ้นไว้อยู่นี่100 กว่าสอบ มื้อนี้ว่าเขาจะมาเอาอีก30 สอบมื้อนี้ เขาจะมาเอาอีก30 สอบคนในบ้านนี่แหละ ร้านขายเฟอขายเตี๋ยวนะ มันจะมาเอา30 สอบมื้อนี้ จะเอาถ่านออกอีก เบิ่งถ่านแม่มอนนะกล้ากล้าเห็นบ่ ว่าขนาด ตากแห้งแล้วมาดังแห้งกล้าถ่านเห็นบ่ ได้ตั้งใจเลย ถ่านอันนี้นะ ฮ้อนไวไว เปิด ปลากระสุกแล้ว ปลากระสุกแล้ว เอาต้นหอมลง วาระสุดท้าย ต้นหอมลง หอมใส่ผักบัว ผักหอมเปรย์หอมป้อม ซีมเบิ่งมาเด้อบัดนี้เด้อ อาจจะพอดี แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อกินน้ำแม่มอนเด้อบัดนี้เด้อ มาแล้วเรียบร้อยเด้อบัดนี้เด้อมากินน้ำแม่มอนเด้อแกงปลาทูใส่หน่อส้ม นี่ก็ข้าวเจ้า มาเด้อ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  กินข้าว กินข้าว กินข้าวบ่ายได้มื้อนี้ได้ แม่มอนนะ บ่ายโมงครึ่ง กินข้าวเช้าบ่ายโมงครึ่ง ข้าวเช้าแม่มอนมื้อนี้ นอนดึกเด้ เบิ่งหนังเรื่องนั่นเรื่องนี้ เรื่องติดเรื่องโต <laughs> มักเบิ่งหนัง มักเบิ่งละคร ม่วน ติดละครเหรอ ติดหนังเกาหลี หมดเรื่องนี้ต่อเรื่องนั่น หมดเรื่องนั่นต่อเรื่องนี้ มอนติดหนังเลยเดี๋ยวนี้ ติดละครนะ หนังตีกัน มักหนังต่อยหนังตี มักหนังแบบนั้น มาแซ่บๆ ลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ บุญค้ำบุญชู อยู่ดีมีแฮง ทุกแรงเซแรงใจ ทุกกำลังใจแม่มอนเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา สุขกายสุขใจ ไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มื้อนี้ก็วันเข้าพรรษา บ้านแม่มอนในเฮ็ดบุญเด้อ บุญเข้าพรรษาอยู่วัด มื้อนี้นะ เข้าพรรษาแล้ว เดือนหน้าก็ห่อข้าวประดับดิน แล้วก็ห่อข้าวสาก แล้วก็ออกพรรษาเนาะ บาดนี้ บุญเรื่อยๆ แล้วมันมีแต่บุญแล้วบาดนี้ เพิ่นว่าว่า บ่ย้านบาป <laughs> ย้านแต่บุญ เพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่ บาปนี่บ่ย้าน ย้านแต่บุญ บุญน่ะมันสิมาเป็นซอง เป็นซอง เป็นซอง บุญน่ะ <laughs> จักจะเอาหยังใส่ซอง <laughs> จักก็บุญนั่นบุญนี่ ติ๊กๆ อันนั้นแหละเพิ่นว่า ย้านบุญบ่ย้านบาปเนาะ ให้เข้าใจเด้อ โบราณเพิ่นเว้า คือเพิ่นถ้วยกันนั่นแหละ ผู้เฒ่าเพิ่นถ้วยกันเนาะ คนเฮาเฮ็ดกันยามใดว่าซั่นเด้ ถืกบ่ ถ้วยถืกบ่ ลูกหลานไปฮู้จัก คนเฮาเฮ็ดกันยามใดว่าซั่น ผู้บางคนก็คิดไว้แล้วลบ คิดแนวบ่ถืก ผู้ปึกว่าซั่นซะ เอาทั้งผู้มันปึก คันผู้เพิ่นบ่ปึก เพิ่นก็คิดในแง่ลบเนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดกันยามใดว่าซั่น เขาถามนะ ผู้เฒ่าเฮ็ดกันยามใด บางคนก็ตอบนะ เฮ็ดกันยามกลางคืน เพราะว่า <laughs> เว้าไปด้วยนั่น มันบ่แม่นนะ ผู้เฒ่าเฮ็ดกันยามใด ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดกันยามบุญ กัน รู้จักบ่กัน เฮ็ดกัน เพิ่นสานกัน สานหยังอันเวลาสิใส่นั่นใส่นี่ คนไปโมไปทานหั้นนะ ไปใส่ในกันว่าซั่นซะ อันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดกัน ผู้เฒ่าเฮ็ดกันยามบุญเนาะ แนวนั้นตอบแนวนั้นคือถืกว่าซั่นซะ มื้อหน้าแม่มอนสิหาคำทวย จะให้ลูกหลานตอบ สิได้บ่หรือบ่มื้อหน้าเด้อ หรือสิทวย สิหาคำทวยลูกหลาน คันผู้เฮียนฮู้ก็ตอบถืก คันผู้บ่เฮียนฮู้ก็ตอบบ่ถืกเนาะ เดี๋ยวแม่มอนทวย เดี๋ยวสิทวยมื้อนี้แหละ ให้ลูกหลานตอบว่าสิถืกบ่หรือบ่ คำทวยของแม่มอนเด้อ หนึ่ง ทหาร สอง แพทย์ สาม ประชาชน เนาะ บาดนี้แหละมีหงส์โตหนึ่ง คาบเอาผู้สาวงามงามขึ้นไปทางเทิงฟ้าพุ้น เอิ้นลงมาซอยข่อยแหน่ ซอยข่อยแหน่ ผู้สาวน่ะเอิ้นบอกว่าซอยข่อยแหน่ ซอยข่อยแหน่ งามนางอันนั้นน่ะ บาดนี้ทหารละเห็น ทหารเห็น ทหารละยิง บาดนี้ยิงหงส์น่ะ พอดีนางน่ะก็ตกลงมาน้ำ ตกลงมาน้ำ ไหลไปบาดนี้ ไหลไปตามน้ำ บาดนี้ประชาชนแล้วใส่แหใส่มองอยู่ ไปยามมองเนาะ ในน้ำน่ะไปยามมองแล้วไปเห็นนางน่ะไหลมา ถืกเจ็บไหลมา พอดีท้าวประชาชนเขาเลยเอานางน่ะไปหาแพทย์หาหมอไปปัวว่าซั่นซะ เอาขึ้นไปให้แพทย์ปัวเนาะ ก็เลยเอานางนี่ขึ้นไปให้แพทย์ปัว ดีแล้วบาดนี้ ปัวดีแหละ ปัวดีแหละ ก็ดีสีงามแหละนางนะก็ได้ บาดนี้ในสามคนน่ะอยากได้นางอันนั้น ทหารก็อยากได้ ประชาชนก็อยากได้ แพทย์ก็อยากได้ และศาลสิตัดสินให้ไผ สำเพาะผู้สาวน่ะให้อภัยก็ได้ ในจำนวนสามคน ใส่เอาทหารก็ได้ เอาหมอก็ได้ เอาประชาชนก็ได้ ส่วนผู้หญิงเนาะ บ่ติ เอาได้เบิด เพราะว่ามีพระคุณหมด ว่าซั่นซะ หมอทหารก็อ้างว่า ข้อยเป็นคนยิง ถ้าข้อยบ่ยิงนางนี่ก็บ่ตกลงมา เจ้าก็บ่ได้เอาไปปัว หมอทหารอ้าง บัดนี้หมอประชาชนก็อ้าง ถ้านางนี่ไหลมา ข้อยบ่เอาขึ้นให้เจ้าปัว นางอันนี้ก็ตาย เจ้าก็บ่ได้ ประชาชนอ้างแบบนั้น บัดนี้ บัดหมอแพทย์ก็อ้างว่า ถ้าข้อยบ่ปัวนางอันนี้ก็ตายคือกัน ซุมเจ้าก็บ่ได้ บัดหน้าเถียงกันว่าซั่นซะ ในสามคนนะ บาดนี้ให้ศาลตัดสิน ว่าสิให้ผู้ใดเนาะ แล้วให้อ้างเหตุผลมา ถ้าให้ทหารแล้วเป็นหยังจะให้ทหาร เหตุผลแบบใด ถ้าให้ประชาชนก็ให้อ้างมาว่าเหตุผลใดๆ จะให้ประชาชน คันให้หมอก็อ้างมาว่าเหตุผลหยังจะให้หมอ ว่าซั่นซะ เอาให้ตอบเด้อ อันนี้เด้อ ให้ตอบมา ไผสิตอบถืก <laughs> เม้นมาเด้อ ว่าสิให้ทหารหรือประชาชนหรือแพทย์เนาะ ให้ตอบเบิ่ง ไผสิตอบถืกอันนี้ <laughs> ถ้าไผตอบถืกกะคนนั้นเก่งเนาะ ในคำทวย ถ้าไผเฮียนฮู้ดีกะอาจจะง่ายๆ ถ้าผู้ใดบ่เฮียนฮู้ดีกะปึกกะยาก ตอบบ่ถืกเนาะ โอเค คลิปนี้กะแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวตอนบ่าย เอาคำตอบออกมาให้ลูกให้หลาน คำทายให้ลูกให้หลานตอบเนาะ โอเคพี่น้อง ตอบมาเด้อ เม้นมาเด้อ <laughs> ว่าสิให้ไผ บัดนี้แม่มอนสิเฉลยคลิปต่อไปเด้อ บาย